ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับรายการ Charming นะวันนี้อยู่กับเกม Roblox Map Bee Swarm นะครับที่ผมจะมาอธิบายเห็ดเนาะวันนี้โอเคมาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเห็ดจะเกิดได้ทุกๆ15และ75นาทีนะครับ เวลาบ้านไทยเรานะ <laughs> เช่น9โมงใช่ก็9โมง15 9โมงตี5 7โมง15 7โมงตี5ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ที่อื่นนะที่ไม่ใช่ประเทศไทยผมไม่ชัวร์ไงว่า มันนับยังไงเนาะซึ่งผมก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ แบบไม่ต้องไปเช็คเวลานะนี่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็นเลข70ตรงนี้75เห็ดเกิด แล้วก็75เห็ดเกิดและเห็ดมันดีกระเป๋าทุกๆ5นาทีเช่น75นาทีถ้า70แล้วเนี่ยเห็ด จะหายแล้วก็ถ้าเหลือ10นาทีจะหายเหมือนกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้เห็ดจะมาเกิดได้ตามธรรมชาติไม่พอสามารถเกิดได้ตามกระถางด้วยนะครับซึ่งกระถางเนี่ยไม่ว่าจะกระถางน้ำตาลเขียวยังไงถ้ามันมีควันน้ำตาควันเนี่ยเป็นควันเนี่ยแสดงว่าเกิดนะครับแล้วก็กระถางมันแล้วแต่ดวงที่จะเกิดนะแต่ถ้าเป็น Ticket Planter จะการันตี เกิดเห็ดแน่นอนคือการันตีเกิดควันนะซึ่งเห็ดวิธีการตีก็คือ สมมติอยู่ field นี้เวล5ใช่ไหมถ้าไปอีก field หนึ่งอ่ะ อาจจะได้เวล6เวล7เวล8นะหรืออาจจะเวลเท่าเดิมแต่เวล ก็มีเก็บเวลลดด้วยนะแต่ส่วนมากก็จะเพิ่มนะครับแต่ถ้ามันอยู่ field เดิมเนี่ย ลดแน่ๆอาจจะเท่าเดิมไม่ก็ลดนะไม่มีเพิ่มนะครับ สำหรับใครที่จะกระแปมต้นแลก็แนะนำก็เวลไม่เกิน6เนาะถ้าทองก็เวลไม่เกิน7นะ เพชรเวลไม่เกิน72นะครับเพราะมันยากไงช่วงท้ายเกมแล้วก็ถ้าไม้ขีดก็ไม่เกิน73นะ72ก็พอแล้ว72 72 73อ่ะ นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับเห็ดนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เห็ดได้ของอะไรก็เอาไว้ของครับพวกนี้ฮะกาแฟครับแวกคาเก็ตแวกเจแวกแล้วเธอเพลงไทยเธอเพลงไทยอันนี้ต้องการเนาะของกัมมี่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ได้ของอื่นๆอีกมากมายโหลดได้กระมุดได้ฟิลได้นะครับก็เลยพวกนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้สำหรับเพจก็แนะนำเพียงเท่านี้แหละนะครับแต่ปกคลิปอาจจะไปแบบเพจใช่ไหมอันนี้ที่ผมเจอนะโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับจบและคลิป <laughs> เร็วดีเนาะก็โอเคก็ว่าใคร อยากสอบถามอะไรก็ทักทาง Discord นะไม่เห็นมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะอันนี้คือผมอธิบายแบบสรุปแล้วอ่ะแบบ ผมไม่รู้ว่าจะสรุปตรงไหนเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับคืออันนี้สรุปแล้วสรุปเรื่องคลิปแล้ว <laughs> อ๋อโอเคลืมวิธีการตีเห็ดนะก็ตีให้เร็วผมแนะนำให้เอาบ๊อบไก่ก่อนเนาะพอเอาบ๊อบไก่เสร็จใช่ไหมแนะนำก็ใช้ของเนาะถ้าสำหรับใครอยากทำ quest สำหรับใครชิวๆก็ตีไก่เสร็จก็ นี่เนาะหรือไม่ก็ เล่นกับผมนะถ้าอยู่ในเซิร์ฟผมเนาะหรือถ้าอยู่ Discord ขอให้ผมช่วยก็จัดไปนะแนะนำก็ขอให้ผมช่วยนะจะง่ายเกิดนะจะได้ไม่แก่ของด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับปกไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน ปกจะเป็นปกที่ไม่มีในคลิปเลย <laughs> เป็นไงล่ะแหมโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ